ตึงกระดึงกระดึงตึงกระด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 ึง
ตึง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 
ตึงกระดึงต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 ึงกระดึงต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 ึงกระดึงตึงตึงตึงกระดึงตึงตึง
รักมากไหม
ตึงกระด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 ึงตึง มันอย่างของมันน่ะ ตึงตึงกระดึงกระดึงตึงกระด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 ึง ไอติมใครอร่อยอ่ะกินไอติมไหมกินไอติมสิ ไอติมลูกอร่อยไหมไอติมลูกอร่อยไหม อร่อยไหมกินไอติมตัวเองสิ กินไอติมพ่อแล้ว ขอแน่ป๋อ อ่ะยกขึ้นยกขึ้นอีก อ่ะยกขึ้นยกขึ้นหนึ่งสอง ยกขึ้นอีกอ่ะยกอ่ะยกอะไร กางร่มว้าว ว้าว อ่ามา ก่อนหิวอ่า ก่อน ว้าวหิวมันหิว มาแล้ว Baby Shark มาแล้ว Baby Shark มาแล้ว
มา
มาแล้วมาแล้ว ป๋ามาแล้ว ป๋ามาใส่หนูดีแล้ว ป๋าไล่หนูดีแล้ว จ้าจ้าจ้า เข้าใจดิ ว้าว มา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  ค่ะ เดี๋ยวมาดูแล โอเค เราปิดการขายอะ ธุรกิจเยอะอ่ะ โทรศัพท์นะ
ธุรกิจเยอะ
เอาวางอ่ะ รับอีกสายหนึ่ง รับอีกสายหนึ่งอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค อ่ะ วางหู อ่ะ รับอีกสายหนึ่ง อีกสายหนึ่ง มีคนโทรมาหาไหม อ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค โอเค อ่ะ รับอีกสาย
บาย บายบาย
บาย เอา มา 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 อร่อยปะ อร่อยปะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อร่อยค่ะ โอ้ อร่อยค่ะ ติ๊บปะ ยิ้มหวานก่อน โอ้ เอาถือเอง ถือเองอ่ะ ถือเองอ่ะ
โอ้
ซื้อน้ำแข็งไหมก่อนเจ้า
ครับผม
ขายเป็นจะได้
เจ้า
ที่เป็นถังค่ะ หรือว่าใส่ถุง ใส่ถุงค่ะ
แม่
กอดแม่อะ ฮักแม่กะ ฮักแม่ โอ้ ฮักแม่ ฮักแม่เอาปอ เก่ง โอ้ ปี้ก็เก่งนะ ปี้เก่ง โอ้ย โอ้ย โอ้ แก้น แก้น เอา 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 ปี้กิ๋นไหน เอา ขี้บึ้นบึ้นแหมก่อน เอา ขี้บึ้นบึ้นก่อน บึ้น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  อ่ะ หนึ่ง สอง อ้ำก่อน ตึ้ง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  เอาน้ำหมิวอะ เอาน้ำหมิวอะ สวัสดีค่ะ น้ำหมิวก่อน
สวัสดีค่ะ
ช้า
เดี๋ยวกำลังมา
เธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
บ่
เขาเลิกบ่ได้ ก็คนมันฮักหมดใจ
ใจ
ไปแล้ว
เย้
ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
บ่
บ่ เขาเลิกบ่ได้ ฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ เขาเลิกบ่ได้ ก็คนมันฮักหมดใจไปแล้ว ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ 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 บ่อะหยัง เธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้
เพลงนี้ปล่อยปลาไปพอก่อนนะ
ก็คนมันฮักหมดใจ
ปลาปล่อยพอเพลงนี้
ไปแล้ว พ่อฮู้จักเพลงนี้ ไหนสิ อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่นี่เหรอคะ รดน้ำต้นไม้ แล้วต้นไม้มีไหนก็บ่ฮู้
ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ ใช้ของคอ ใส่ใจ เอาใส่หัว นี่ลงใจใจก็ดู
จะไข้
ไข้ลงเดือใบดูน้ำใส่เรียบว่าปู สิ่งใดอยู่ดี
ดี แม่ชื่ออะไรคะ หนูดีคะแม่ชื่ออะไรคะ หนูดีคะ หนูดีแม่ชื่ออะไรคะลูก หนูดีคะพ่อชื่ออะไรคะ
ล้ำขนาดไหนแบบอะไร <laughs> ล้ำอะไรกัน อะไรกัน
แม่
กินนักมันจะเสี่ยงสวนเบาๆ
หนูดี
เดี๋ยวดิอ่ะ ดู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 
มาหนูดี แม่ชื่ออะไรคะ
บี
แม่ชื่ออะไรคะ หวาน พ่อชื่ออะไร
บี
พ่อเป็นอะไร
หนวด
หนวดแล้วแม่เป็นอะไร
หนวดคุก
แม่เป็นคุก แล้วปู่ชื่ออะไร ปู่ชื่ออะไร ปู่ชื่ออะไรบอกแม่สิ ปู่ชื่ออะไร
ปู่ชื่ออะไรบอก
ปู่ชื่ออะไรคะ
เอา
ปู่ชื่ออะไร ปะ กว่าจะตอบเลย อ่ะเจ็บเจ็บพ่อเป็นอะไร พ่อเป็นอะไรคะ
นอน
หนวดเอาใหม่พ่อเป็นอะไรนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อืม
เจ็บ
ปอจื่อหยาง ปอจื่อหยางลูก ปอน้องหนูดีชื่ออะไรคะ บี แล้วพ่อเป็นอะไรคะ
นอนนอน
พ่อเป็นอะไรคะลูก
ครับ
พ่อเป็นอะไร นี่อ่ะแม่ชื่ออะไร แม่ชื่ออะไรคะ
ทำอะไรคะหนูดี
ไป
ฮะ
ไป
บายใครเหรอคะ
พ่อ
บายพ่อเหรอ พ่อชื่ออะไรนะ พ่อชื่ออะไร พ่อชื่ออะไร
บี
บี พ่อเป็นอะไร พ่อเป็นอะไร
นอน
เป็นตำรวจใช่ไหม เป็นหนวดใช่ไหม ใช่ไหม เออบายบายบายคุณแม่กัน คุณแม่ชื่ออะไร บอกพ่อสิ
บี
ไม่ใช่ คุณแม่ชื่ออะไร หวาน
คะแม่ชื่ออะไรคะ แม่ชื่ออะไรคะ แม่ชื่ออะไร แม่ถามว่าแม่ชื่ออะไร เออมาเก่งละ แม่ชื่ออะไรคะ
เอา
แม่ชื่ออะไรเอ่ย
ได้ นอน
ไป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 
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
หมา
Dog.
หมาหนุ่ม
Young dog.
หมาแก่
Old dog.
หมาร้อน
Hot dog.
หมาอกหัก
บ่เป็นหยังดอก
หนูดี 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 ตื่นหรือยังลูก ตื่นยัง โอ้ ตื่นเร็ว ตื่นเร็ว ตื่นเร็ว
จ๋ำเสียงได้เหรอ เฮ้ยเนี่ย จ๋อ เฮ้ย จ๋ำเสียงได้
หนูดี จ๋อหยัง หนูดี ใผนะ ใผนะ ใผ
หัว ใผนะ เออ เจอยังใผนะ เดี๋ยว เออ ขนม อุ้ย มีขนม ขนมยาย ขนมยาย อุ้ย ขนมยาย
จะไป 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 หมู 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 คืออะไร
บาร์บี้ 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 บีบี บี บาร์บี้
บาร์บี้
บาร์บี้ เฮ้
No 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 ไม่เล่นแล้ว แกะฮ้องไหนลูก
แบะ
แบะ แกะฮ้องไหนก็ แกะฮ้องไหนก็เสียงดังอะ
แบะ
แบะ วัวเหรอ
แบะ
มอมอ
แบะ
ใจ้ วัวฮ้องมอมอ หมูฮ้องอย่างใด อุ๊ดอุ๊ด
เหมียวเนาะ เหมียวฮ้องอย่างใด
อุ๊ดอุ๊ด
แมว
เหมียว
แมว แมว ครับ
หมาเหรอ
หมา
หมาฮ้องอย่าง ฮ้องฮ้อง อร่อยไหมคะ หนูดีกินไอติมอร่อยไหมลูก อร่อยที่สุดเลยค่ะ เอ๋ อร่อยมากเลย อ้ำ อ้ำ เยอะอีก เยอะอีก เยอะอีก
เอ๊ะ เอ๊ะ
เจ๊จะหักคนเดียวเลยนะ
พ่อกินได้ไหม พ่อกินหน่อยได้ไหม พ่อกินหน่อย อร่อย ป่ากลับบ้านยัง กินในรถไหม ไป
ให้เรียบร้อยก่อน
ไป
เอาลงรถไป อร่อยอยู่
อร่อยอยู่เหรอ
กำลังยิบดิเฉีย
ใคร
เป็นแฟนได้มั้ ขอเป็นแฟนได้ไหม ใครเป็นคนรู้จอ ขอรักเดียวได้ไหม ใครเป็นแฟนได้มั้ ขอเป็นแฟนได้ไหม ใครรักเธอเป็นแฟนได้มั้ ขอเป็นแฟนได้ไหม เต้นก่อน ใครเป็นคนรู้จอ ขอรักเดียวได้ไหม ใครเป็นแฟนได้ไหม ขอรักเธอได้ไหม ใครรักเธอคนดอ คนดอ คนดอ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